อยู่ครับ โอ้ยหลุด โอ้ไซส์สวยอยู่ด้วย โอ้ยกัดไม่โดน ยกเลยกระสูบครับ ใต้น้ำดี อุ้ยกัดไม่โดน ช่องนี้เขาเรียกช่องบังคับให้กัด อยู่แล้ว ไซปลา ตัวเล็กเกิน ไซปลาเกลือ ไซปลาเค็มครับ ตัวเล็กเกินครับ จากเป็น Tail Frog Mini นะครับจากค่ายหรรษาเบส grip ที่ผมใช้ก็เป็น grip จากค่ายหรรษานะครับ Easy Snap ผมใช้เป็นเบอร์2สายก็จากค่าย Viper ครับ ฝากผลงานด้วยครับตามแต้มต่อไปครับผม ยกเลยกระสูบครับ นั่นไง มาแล้วครับ <laughs> กระสูบกัดนะครับ มาแล้วครับ นี่ยังไงครับเป็นไงล่ะ โดนเข้าไปแล้วกระสูบ นี่ฮะ กระสูบ กัด Tail Frog Mini นะครับจากค่ายคาเป็ด กระสูบใสสวยอยู่นะ เต็มเงี้ยงเลยครับ ใสสวยอยู่ สายก็จากค่าย Viper ครับ ตามแต้มต่อไปครับผม หวานเจี๊ยบ กัดใต้น้ำ กัดใต้น้ำไม่ดี โอ้โหใส่ป่า เหยื่อตกลงน้ำกัดเลย ดูไซป่าครับ มันอมไปได้ไงเนี่ยเหยื่อ <laughs> ฝากผลงานด้วยครับตามแต้มต่อไป ปล่อยปล่อยปล่อยเกิน ไปละ อยู่ครับ โอ้ยหลุด โอ้ไซส์สวยอยู่เด้ ไซส์สวยอยู่ทำไมหลุด อยู่ แล้วครับ โดนแล้วครับทีนี้ ไซส์สวยนะครับ ไงเอาปะครับ เอาปะนี่ครับ อันนี้ครับ กัดเป็น Tail Frog Mini นะครับจากค่าย hansabait ครับมันด้วยสายจากค่าย VIPER ครับ <laughs> ฝากผลงานครับ